อยากยิงแอดให้ปังต้องตั้ง target ให้ตรงทำยังไง เรามาดูกันเลยครับ อันดับแรกต้องรู้จักกลุ่มเป้าหมายของเราก่อน โดยเริ่มจากคำถามง่ายๆ เช่น พวกเขาอยู่ที่ไหน อายุเท่าไหร่ สนใจเรื่องอะไร และเขาใช้แพลตฟอร์มไหนบ่อยที่สุด หลังจากที่เรารู้ข้อมูลคร่าวๆแล้ว ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการที่เราจะไป setting target audience กันนะครับ โดยปกติแล้ว audience แบ่งเป็น 3 กลุ่มหลักๆ ก็คือ 1. Core audience หรือก็คือการเลือกกลุ่มเป้าหมายแบบพื้นฐานจาก location age gender และ interest 2. Custom audience คือการเจาะไปหาคนที่เคยรู้จักหรือผ่านตากับแบรนด์เรามาแล้ว เช่น คนที่เคยดูวิดีโอของเรา คนที่เคยเข้าเว็บไซต์ หรือว่าคนที่เคยกดไลค์โพสต์เป็นต้น 3. Lookalike Audience เป็นฟีเจอร์ที่แพลตฟอร์มจะช่วยให้เราหาคนใหม่ๆ ที่มีพฤติกรรมคล้ายกับลูกค้าปัจจุบันของเรา เช่น ถ้าเรามีลูกค้าที่เคยซื้อจริง 1,000 คน ระบบก็จะไปหาอีกหลายหมื่นคน ที่มีพฤติกรรมคล้ายๆกันมาให้ นอกจากนี้การตั้ง Target Audience ยังมีแบบ Direct และ Indirect ด้วย ซึ่งจะต่างกันตรงที่ Direct จะเป็นการยิงแอดแบบตรงไปตรงมากับประเภทสินค้า การใช้งานและความสนใจของกลุ่มเป้าหมาย เช่น ถ้าเราขายสินค้าเกี่ยวกับเกม เราก็จะตั้ง Interest เป็นคนที่สนใจวิดีโอเกม แนวเกม อุปกรณ์เกม หรือแม้กระทั่งค่ายเกมหรือชื่อเกมต่างๆ แต่สำหรับ Indirect นั้นจะเป็นสิ่งที่ไม่ได้สื่อถึงของที่เราจะขายโดยตรง แต่จะเป็นความสนใจอีกสิ่งหนึ่งที่มีความใกล้เคียงกัน เช่น ต่อให้เราขายเกมเหมือนเดิม เราก็อาจจะเลือกใช้ Interest เป็นคนที่สนใจหนัง การ์ตูน แอนิเมชัน โมเดลหรือของเล่นแทน เพราะว่าคนที่สนใจสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของคนที่สนใจการเล่นเกมเหมือนกัน จริงๆ การทำโฆษณาออนไลน์มันไม่ได้มีสูตรตายตัวนะครับ เราต้องคอย test คอยปรับ เพื่อหากลุ่มเป้าหมายที่ใช่สำหรับแบรนด์เราให้เจอ ถ้าอยากรู้เทคนิคการยิงโฆษณาแบบเจาะลึก กดติดตามเราไว้ได้เลยนะครับ